โอ้โหใหญ่นะครับเนี่ย อีกหนึ่งแต้มโอ้โหไซส์กำลังป่น ใหญ่ด้วยครับใหญ่ด้วยครับ เบาเบา ใจเย็นไอ้หนู ใจเย็นไอ้หนูตัวใหญ่ด้วย อย่าเพิ่งสวัสดีตอนเช้าครับผม นี่ก็จะพามา ดูเบ็ดนะครับ ใส่เบ็ดไว้เมื่อคืน กับใส่รอบดักกบไว้นะครับ มาดูกันว่าจะมีตัวหรือเปล่านี่ เมื่อคืนฟาวนะครับยามไปไม่ได้สักตัว เดี๋ยววันนี้ไปดูผลงานตอนเช้ากันดีกว่า ว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับทั้งเบ็ดทั้งกบนะครับ รอบดักกบ กับปักเบ็ดไว้ มีผลงานหรือเปล่านะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยว จะเก็บกลับหมดเลยนะ โอ้โหนี่ฮะ เงียบอยู่ปลาก็ยังอยู่เหมือนเดิมเดี๋ยวไว้ที่เดิมก่อน เรามาดูเบ็ดเรา ดีกว่า ครับ
ใช่เหยื่ออะไรครับ
โอ้ใช้เป็น ดักเลยครับถ้าดักกบเป็นลูกปลาหมอครับแต่ถ้าดัก ดัก ไอ้ปักเบ็ดเป็นเหยื่อลูกเขียดครับเขียดอีโม่ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเหยื่อ เบ็ดไว้ก่อนนะครับ เปลี่ยนเหยื่อเบ็ด ไว้ อีกรอบหนึ่ง เบ็ดไม่เยอะครับประมาณ20หลัง โอ้นี่ก็จมอีกแล้วเนี่ยดึง นี่ฮะนี่อีกหลังหนึ่งเลย ดึงจมเลยครับ เนาะมาดูกันครับ <laughs> จะมีผลงานหรือเปล่า ดูมันดึงครับ
พี่ลองโทรดู
ไปยังไม่มีผลงานครับวันนี้ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว สงสัยจะทำบาปไม่ขึ้นจริงๆ เฮ้โอ้โหดึงทุกตัวโอ้โหอันนี้ขึ้นแล้วครับนี่เห็นขาวๆแล้วเห็นไหมนี่ บอกใครบอกผมทำบาปไม่ขึ้น ดูนี่น่าจะปลานะฮะแต่น่าจะตาย มันขาวแล้วล่ะ มันพัน กับผักบุ้งนะฮะ โอ้ตายครับตัวนี้ ทำเค็มเลย โอ้โหใหญ่นะครับเนี่ย เกือบครึ่งโลได้นะ แมงสดิ้งแถวบ้านผมหายากนะ เอาแล้วนี่นี่นี่ทุกคนนี่ นี่เสร็จผมแล้วนี่ตัวนี้ หมานไหมจะหลุดไหม อึ๊บอึ๊บอึ๊บมา โชเดนี่ อ่ะฮะอ่ะฮะ อ่ะฮะนี่ฮะ มาแล้วครับอีกหนึ่งแต้มโหหมานครับ พอหมานอยู่ครับวันนี้นี่ฮะ อีกหนึ่ง อีกหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มครับ หมานหมานหมานครับ อ้าวมาอีกแล้วครับหนึ่งแต้ม
งูงูงู
นี่ฮะหนึ่งแต้มฮะมาแล้วมาแล้ว ฮึบโอ้โห โอ้โหไซส์กำลังป่นอึ๊ยอึ๊ยอึ๊บ ฮึบโชว์นี่ฮะนี่ฮะ
ได้ยังครับ
ได้ครับนี่ครับนี่ครับตัวที่สามแล้วครับ ตัวที่สามแล้วครับตอนนี้ ฮึบ เกือบหลุดนะตัวนี้ เฮ้ยคือนั่นนั่นทุกคนโดดโดดมีโดดมีโดดนี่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  ยังไงคันเบ็ดคันเบ็ดผมทำงานครับ อ้าว จะได้ไหมตัวที่สี่เอาฮะมาฮะ นี่ฮะ โอ้โหใหญ่ด้วยตัวเนี้ย หัวขึ้นไงเนี่ย ขึ้นได้ไหม ใหญ่ด้วย ใหญ่ด้วยครับใหญ่ด้วยครับ ฮึบ นี่ฮะตัวนี้ตัวใหญ่ฮะ อ้าวนี่ฮะ นี่ฮะตัวใหญ่ครับ โอ้โหตัวนี้ประมาณครึ่งโลนะครับ6 ขีดได้ โอ้โหนี่ฮะ หมานอยู่ครับหมานอยู่ โอ้ทุกคนนี่ฮะอันนี้ลูกคอกนะฮะ ลูกคอกปลาช่อนนะครับเนี่ย ฝูงเบิ่มเลย แล้วแดงตัวแดงปัดเลยนะ นี่ฮะ ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ ติดไหมเนี่ยอ๋อ มีลุ้นครับโอ้ติดติดติดครับติดครับทุกคน นี่ยืบยืบยืบอยู่นี่ฮะ นี่ฮะอ้าว เสร็จแล้วละ อันนี้ฮะดูฮะ คันเบ็ดงงนะครับ ไม่รู้ตัวอะไรนะนี่ ลากอยู่ เฮ้ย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  โอ้โห โอ้โหเอา ปลาเลยโอ้โห เบาเบา ใจเย็นไอ้หนูใจเย็นไอ้หนูตัวใหญ่ด้วยเอออย่าเพิ่งสลัด เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วทุกคน เอา หนึ่งสองสามฮึบมา เสร็จเรา เราลืมยามนะครับคันนี้ เพราะว่าทีแรกเราเดินไปทางนู้นใช่ไหม คันนี้มันต้องมานี่ไงเราลืมใส่เรา ไม่ได้เดินมาดูนะครับตรงนี้ตักปักไว้หลังเดียว นะครับ ในคลองเซ็กไก่ เอาละครับหมาน โอ้ใครที่คอมเมนต์มานะครับผม ไม่ได้อ่านขอโทษด้วยนะครับ นะครับ อันนี้ตรงนี้ก็จะไม่ใส่แล้วนะเพราะว่า มันเช้าแล้วเดี๋ยว ไอ้ช่วงนี้มัน เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นเวลาของนกแล้ว ถ้าเราใส่ไว้นกมาเห็นเราก็ต้อง มันก็จะกินเหยื่อของเรานะ แล้วก็ เราต้องตัดรอบสุดท้ายเรา ครับ อันนี้หลังแรกอยู่นี่ยังอยู่ นะครับ ทุกคนว่าไงครับ ทุกคนว่าจะมีอีกสักตัวไหมเฮ้ยทุกคนตัวอะไรอ่ะ นั่นนะ นะทุกคนนะ ตัวอะไรนะ เห็นเบ็ดผมไหมเบ็ดในนา ดูเบ็ดในนาเห็นหัวอะไรไหมเห็นหัวอะไรไหม ทุกคนเห็นหัวอะไรไหม ทุกคนว่าตัวอะไร แต่ผมล่าแล้วมันต้องมีสักตัว นี่ฮะตัวไม่ใหญ่ฮะ นี่ฮะ โอ้โหมันชูคออย่างกับงูนะฮะ นี่ฮะ ชึบ นี่ครับนี่ครับ นะฮะ นี่ครับนี่ครับ นะครับ สำหรับใครที่คอมเมนต์มาผมไม่ได้อ่านก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า สิริไม่ยอมเตือนนะครับสิริไม่ยอมอ่านให้ ผมก็แก้แล้วมันแก้ไม่หายไปครับเดี๋ยวไปดู ข่ายปลานิลกันเราก็ลงไม่เยอะลงจาก ตรงนี้นะถึงหลักไม้ตรงนั้น หลักไม้ตรงนั้น เดี๋ยวก็ไปดูนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่าคาดเหมือนมันจะมีติดอยู่นะ แต่ก็ เดี๋ยวดูก่อน ตัวหรือเปล่า พ่อใส่ไว้ไหน เดี๋ยวผมดูว่าพ่อผูกไว้ตรงไหน โอ้นี่มีตัวอยู่ครับทุกคน นี่ฮะ เอาแกผูกอะไรไว้วะ นี่ฮะ มีตัวอยู่ครับนี่ ข่ายเก่านะครับเนี่ย โอ้ได้กินครับปลานิล ตัวไม่ใหญ่ ตัวแรก ลงสอบไป นะฮะ โอ้นี่จะหลุดแล้วครับนี่ ติดอยู่หน่อยเดียวเนี่ย สายมันขาดนะเนี่ย สองตัวครับ นี่ก็ได้ปลานิลมา3ตัวนะ ขาย10 เซนครับ ก็ตัวประมาณฝ่ามือครับ เนี่ยตัวก็จะประมาณนี้ครับที่บ่อ ครับที่บ่อรอบนอกนา เพราะว่ามันเป็นปลาธรรมชาตินะเราไม่ได้เลี้ยง ไม่ได้ให้อาหารนะ ธรรมชาติจริงๆ
ต้องเดินกลางคืนมันโดดตรงไหน
สรุปผลงานครับนี่ ปลานิลติดข่ายครับ1นี่ปลานิลติดข่าย2ครับ รอบปลานิลครับรุ่นเดียวกันครับทอดเกลือนะ3ตัวปลาช่อนเรา1
คืนไม่ได้ยามปลาช่อน
2ไม่ได้สักตัว3 4 5 6 7ตัวนะครับปลาช่อนครับสรุปผลงานครับวันนี้ ปลาช่อน7นะครับ ปลาช่อน7ปลานิล3นะครับปลานิลติดข่าย3นะครับก็อยู่ประมาณนี้ ครับพอได้กินนะครับพอได้กินเดี๋ยวได้ขายด้วยแหละดูแล้วน่าจะขายสักโลนึง โอเค ครับทุกคนเดี๋ยว ไลฟ์นี้ก็ขอลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับวันนี้